สวัสดีครับพ่อผมอีกแล้วครับกับทีเด็ดทุบโต๊ะ by BadzboY นะครับวันนี้มีฟุตบอลลงเตะอีกมากมายเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีใครลงเตะครับทางด้านพรีเมียร์ลีกนะครับมีลงเตะ2คู่นะครับคู่แรกเวลาทุ่มครึ่งครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลเจอกับฟูลแลม4ทุ่มเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเบิร์นลีย์ครับวันนี้ FA ครับมี1คู่ครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เจอเซาท์แฮมป์ตันครับบุนเดสลีกามีเตะ1คู่ครับตอน2ทุ่มครึ่งครับทางด้านบูรุเซียดอร์ทมุนด์ครับเจอทางด้านแวร์เดอร์เบเมนครับส่วนทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสครับมีลงเตะกันถึง7คู่ด้วยกันครับโดยคู่แรกครับเป็นทางด้านของปารีสนะครับเจอทางด้านแซงเอเตียนตอนเวลา6โมงเย็นนะครับต่อมาครับ2ทุ่มครับลงเตะถึง4คู่ด้วยกันครับเป็นทางด้านแบสเจอกับลองครับดีชงเจอกับนิสแลงส์เจอกับเมดและนีมเจอกับสตาร์บุกครับ4ทุ่มนะครับเป็นทางด้านของบอกโดเจอกับโมนาโกและคู่สุดท้ายครับเวลาตี 2ครับเป็นทางด้านน้องครับเจอกับทางด้านโอลิมปิกลียงครับ ผมขอเลือกมา1คู่ครับในการวิเคราะห์วันนี้ครับเป็นคู่ของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับเป็นบอลถ้วย FA ครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทั้ง2ทีมเคยเจอสถิติเจอกัน10นัดหลังสุดเป็นไงครับจาก10นัดหลังสุดครับที่ทั้งคู่เจอกันครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับชนะ4เสมอ3และแพ้3นัดครับถือว่าทรงนะครับสูสีทั้งคู่เลยครับไม่มีใครเฉือนใครกันมากนะครับแต่ว่าจะเอ็นเอียงไปทางเลสเตอร์นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าทั้ง2ทีมครับลงมีสถิติ5นัดหลังสุดเป็นยังไงครับผมขอเริ่มจากทางด้านเลสเตอร์ก่อนนะครับสถิติ5หลังสุดของเลสเตอร์ครับมีสถิติชนะ3และแพ้2นะครับก็ถือว่าเลสเตอร์ทำผลงานได้ปานกลางนะครับและถ้าดูเฉพาะการเป็นทีมเจ้าบ้านครับ เลสเตอร์ซิตี้มีผลชนะนะครับ2และก็แพ้ถึง3นัดนะครับก็ยังทำผลงานในบ้านได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ต้องบอกกันครับว่าวันนี้เตะสนามกลางครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีผลเสียเปรียบกันแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับกับทางด้านทีมเซาท์แฮมป์ตันครับด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับมีสถิติ5นัดหลังสุดครับเป็นชนะ2แพ้3ครับก็ถือว่าตอนนี้ยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับและถ้าดูเฉพาะการเป็นทีมเยือนครับ ก็มีสถิติ5นัดหลังสุดเป็นชนะ2และแพ้3นะครับแต่มันเป็นการเตะของสนามกลางนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มีผลอะไรเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกันครับว่าทั้ง2ทีมมีนักเตะลงสนามเป็นใครบ้างและมีใครบาดเจ็บบ้างครับเราเริ่มดูจากสภาพทีมเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับของผู้จัดการทีมเบนโรเจอร์ครับยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับทั้งเวสมอร์แกนครับเจมส์จัสติน เซนกิอุนแดนะครับและอาวีบานนะครับส่วนคักลัส โซยุนซูนี่ยังหายจากอาการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วนะครับและต้องทดสอบความฟิตนะครับส่วนเจมส์แม็กดิสันฮันซ่ามาลดี้และอาโยเซ่เซเลสนี่พ้นโทษในการฝ่าฝืนมาตรการกฎปลดล็อกดาวน์ของสโมสรแล้วนะครับและกลับมามีส่วนร่วมกับทีมแล้วครับ ทำให้เกมนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้น่ามาระบบ 3-4-1-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล สามตัวกองหลังครับเวเล่โฟฟาน่าจอห์นนี่อีแวนคาร์ลัสโซยุนซูครับ4ตัวกลางครับเป็นริคาโดเปเรล่า วินเฟรด เอนดิดี ยูริตีเลอมองครับ และตีโมธีคาสตันเย่ครับ 1 ตัวหน้าต่ำครับ เป็นด้านเจมส์แม็กดิสันครับ ส่วนกองหน้าใช้ 2 ตัวครับ ใช้ทางด้านเคเลซี่อีเซียนันโชครับ กับเจมี่วาร์ดี้ครับ เราดูทางด้านทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับ ทางด้านเซาท์แฮมป์ตันของเทรนเนอร์ลาฟฮาฟเซนพุทเทิลครับ ยังไม่มีโอริโอโลเมานะครับ กับวินสมอลโบนครับ และไมเคิลโอฟาเบมี่จากอาการบาดเจ็บทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนทางด้านทาคุมิ มินามิโนะนี่อยู่ในสัญญายืมตัวจากลิเวอร์พูลติดคัพไทยครับ โดยรูปเกมของเซาท์แฮมป์ตันครับน่ามาระบบ 4-4-2 ครับ ผู้รักษาประตูเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ 4 ตัวกองหลังครับ ไควอลเกอร์ปีเตอร์ครับ ยานเบดันเล็ก ยานิกเวทเทอร์การ์ด และก็ไลอันเบอร์ทรานนะครับ 4 ตัวกองกลางครับ สจวตอาร์มสตรอง อิบราฮิมาดิยัลโล เจมส์วอร์ดพราวนะครับ แล้วก็ทีโอวอลคอตครับ กองหน้า 2 ตัวครับ ใช้ทางด้านเนธานเลดมอนกับแดนนี่อิงนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมครับเลสเตอร์ครับ ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยออกอาการแผ่วไปอีกรอบนะครับ หลังกลับมาซิลชัย 3 เกมซ้อนครับ ก่อนหลุดพ่ายรวด 2 นัดหลังสุดครับ เมื่อทั้งเกมรับและรุกเนี่ยมานัดกันเล่น drop ไปเลยทีเดียวครับ และเสียมากถึง 5 ประตูจากการลงสนาม 2 นัดหลังครับ ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับ ผลงานระยะหลังยังเล่นได้ดีครับ หลังแพ้ 2 นัดรวดก่อน comeback ครับ คว้าชัยติดนะครับ 2 นัดหลังครับ แม้เพิ่งพ่ายขาดลอยในเกมล่าสุดทำให้เป็นความปราชัยรวม 3 เกมจาก 5 นัดที่ผ่านมา แต่โดยภาพรวมทั้งแนวรับรุกก็ยังพอหวังผลได้นะครับทำให้แมตช์นี้ครับ ถึงแม้ว่าอย่างที่ผมกล่าวไปครับ นักบุญไม่ได้เป็นรองมากนะกับทางด้านจิ้งจอกครับ แต่ในเวลานี้ครับ ผมมองว่าทั้งคู่ครับฟอร์มไม่ได้ถึงที่ขีดสุดและอยู่ในช่วงขาลงทั้งคู่ครับ แต่ว่าต้องยอมรับนิดนึงครับว่าทางนักบุญนี่ทำบอลเล่นการต่อบอลที่สวยงามกว่า แต่ทั้งนี้นั้นครับ ผมเชื่อว่าเลสเตอร์ครับน่าจะดึงความพลังแฝงครับออกมาในวันนี้ครับ และเก็บชัยชนะไปได้ในวันนี้ครับ ผมมองว่าอยู่เลสเตอร์รับทรัพย์ครับ เรามาดูในผลคู่อื่นกันบ้างครับ อาร์เซนอลครับ น่าจะชนะฟูลแลมไปไม่ลำบากครับที่2-1ครับ แต่น่าจะได้ครึ่งเดียวนะครับ แมนยูน่าชนะเบอร์ลี่ไปที่ 2-0 ครับ ลูกแรกมีแน่ครับ ลูกที่ 2 ต้องลุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นลุ้นเสียครึ่งกันได้เต็มครับ FA ครับผมฟันธงไหมครับว่าเลสเตอร์น่าชนะเซาท์แฮมป์ตันที่เฉือนๆ 1-0 ครับ และก็ทางด้านบุนเดสลีกาครับดอร์ทมุนด์ครับน่าจะยิงแวร์เดอร์เบเมนไม่ขาดครับ ผมมองว่าดอร์ทมุนด์น่าจะยิงเบเมนได้เพียงแค่ลูกเดียวครับ เพราะฉะนั้นอยู่เบเมนครับลุ้นได้เต็มนะครับ หรือเสียครึ่งครับ ทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ผมมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับ น่าจะชนะแซงเอเตียไป 2-0 ครับ สบายๆเท้าไปครับ แบดครับน่าจะโดนล็องนะครับ มายันเสมอได้อย่างน้อยครับ หรือมีสิทธิ์พลิกชนะเลย เพราะฉะนั้นอยู่ล็องดีกว่าครับลุ้นเสมอตัวกันได้เต็มครับ ดิชงครับน่าโดนนิสสอยล่วงไว้ครับที่0-2ครับ อยู่ดิชงตอนนี้ไม่ได้แล้วครับดิชงกำลังฟอร์มแย่สุดๆเลยยังไงต้องอยู่นิสครับ ทางด้านแลงครับ มีสิทธิ์ชนะเม็ดไปครับแบบเฉือนๆครับที่2-1ครับแลงน่าจะมาในนัดนี้ครับนีมครับน่าจะยันเสมอสตาร์บุกได้ครับนัดนี้ที่0-0ครับวันนี้นีมน่าจะได้ครึ่งเดียวนะครับทางด้านบอกโดครับน่าจะโดนโมนาโกสอยไปครับที่2-0ครับวันนี้บอกโดฟอร์มไม่ดีเลยครับโมนาโกกำลังขาขึ้นน่าจะเก็บแต้มในนัดนี้ได้น่าจะได้เต็มครับและคู่สุดท้ายครับน้องครับน่าจะโดนลียงครับสอยล่วงคาบ้านแล้วครับตูดระเบิดแน่นอนวันนี้ลียงน่ายิงเยอะครับที่ 3-0 ครับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางด้าน The Hero 88 ครับเว็บไซต์แห่งการลงทุนที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดในเวลานี้ครับใครสนใจนะครับ add ไลน์แอดเลยครับ @thehero88th นะครับในนั้นเนี่ยจะมี call center ดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับไม่พอนะครับเขานะครับยังให้โปรโมชั่นสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ครับใครสนใจนะครับลองเข้ามาดูได้และสอบถามเขาดูนะครับแต่ผมขอบอกเลยครับ The Hero 88 เนี่ยข้อเด่นของเขาคือการลงทุนเรื่องกีฬาครับที่เนี่ยใครสนใจเรื่องกีฬาต้องพูดถึง The Hero 88 เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นลองเข้ามาดูได้นะครับอยากเห็นหน้าเว็บไซต์ไม่ยากครับดูทางใต้คลิปลิงก์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามทีเด็ดทุบโต๊ะ by Badzboy ครับช่วงนี้บอลเยอะครับยังไงอาจจะผิดพลาดกันไปบ้างนะครับก็เอาดูเลยครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนไปเลยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีต่อการลงทุนครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ